นอกจากจะสะท้อนถึงปัญหาสังคมไทยยังเป็นเรื่องสะเทือนใจใครหลายๆคนด้วยนะครับกับกรณี10ตำรวจตรีที่ซิ่งบิ๊กไบค์ไปชนแพทย์หญิงที่กำลังเดินข้ามผ่านทางม้าลายจนแพทย์หญิงคนนี้เนี่ยเสียชีวิตล่าสุดทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลแจ้ง5ข้อหาหนักครับและพบว่าบิ๊กไบค์ที่ตำรวจนายนี้ขี่ไม่มีทะเบียนและไม่ได้จ่ายภาษีประจำปีด้วยครับ กรณีแพทย์หญิงวราลักษณ์หรือว่าหมอกระต่ายถูกตำรวจยศ10ตำรวจตรีซิ่งบิ๊กไบค์พุ่งชนขณะเดินข้ามทางม้าลายจนเสียชีวิตล่าสุดพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ไปควบคุมคดีนี้ด้วยตัวเองเพื่อให้เป็นไปอย่างยุติธรรม โดย10ตำรวจตรีนายนี้ถูกแจ้งไป5ข้อหานะครับคือ1ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย2นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ 3ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย 4ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางคือไม่หยุดรถให้คนข้าม และ 5ใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปี โดยเจ้าตัวรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาในชั้นสอบสวนก็เลยมีการปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากไม่มีพฤติกรรมหลบหนีครับ